ปูมันอร่อย แต่ว่าถ้าอร่อยก็คือต้องแกะเองสำหรับเราเราเป็นคนชอบแกะปู
อืมแต่นี่รู้สึกว่าปูอ่ะอร่อยนะแต่กินยากก็เลยขี้เกียจกิน
อืม
อืม ต้องมีคนแกะให้สนใจไหมคะสนใจมาแกะให้เราอ่ะ
ยอม เราแต่เราแกะปูเก่งมากนะ
อืมก็ก็เรื่องของมึงอ่ะ
อ๋อไง สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
นี่เราเข้าสู่รายการเห็น
เห็นฟัน
อ่าก็กลับมาเจอกับเห็นฟันพวกเราสองคน
ใช่แล้ว
แนะนำตัวก่อน
สวัสดีค่ะชื่อไอรุจาค่ะ
สวัสดีค่ะ นิ้งค่ะ
อ่าวันนี้เราจะมาทำอะไรกัน
วันนี้นะคะเราก็จะมารีวิวอาหารเหมือนเดิม อาหารของเราวันนี้เนี่ยทำไปแล้วและได้ทำไปแล้วผ่านการทำขั้นตอนมาอย่างแบบโชคโชน
ชกโชนเลยอะเออ
เออ คุณไอซ์ว่าไงคะคุณไอซ์เป็นแม่ครัววันนี้
ก็คือ ก็คือชิมแล้วชิมอีกเมื่อไหร่จะได้เนี่ย
อร่อยใช่ไหมคะ
ใช่อร่อยแน่นอนวันนี้เมนูคือกุ้งถัง
เย
เย้้
กุ้งถังของเราวันนี้นะคะ จะประกอบด้วยอะไรบ้าง ไปดูกันเลย
นี่นะคะก็คือกุ้งถังที่เราได้ทำเตรียมไว้แล้ว
เออ
อ่า โอเคเดี๋ยวเราจะมาเทลงฟอยล์ดีกว่า
ใช่ อันนี้เราก็คลุมด้วยแรปฟอยล์แล้วก็แบบคลุมหลายๆชั้นมากจะได้ไม่หก
อ่า โอเคงั้นเทเท
เราต้องเทเลยค่ะ
เฮ้ย
โห
ก็คือแบบเยอะไม่ไหว
ทุกคน
อู้
โอ้ โอ้
อู้
โอ้
โอ้โห
โอ้ สุดยอดเลยทุกคน
อุ้ย
หมดยัง
เสียดาย
ก็คือจะบอกไอ้ว่า เออไอ้เดี๋ยวมือเลอะเราใส่ถุงมือกันไหม
ไม่ทันแล้วจ้า
ก็คือเอากระดาษช่วยไอ้หน่อยค่ะ อันนี้ถุงมือก็เป็นสำหรับก่อสร้าง <laughs> โอ้ยกินไม่ได้นะ ไม่ใช่ เราก็ซื้อถุงมือมือเออซื้อซื้อถุงมือสำหรับแบบกินอาหารโดยเฉพาะเลยเนี่ยจะแบบไว้สำหรับกินอาหาร
ตัว อืม
นี่นะก็คือกุ้งถังที่เราได้ทำไว้ ถามว่ามีอะไรบ้างอย่างแรกก็คือ ต้องมีเลยอะกุ้งถังอะก็ชื่อก็บอกแล้วว่าต้องกุ้งถังอะก็ต้องมีกุ้ง ไอ้มึงอยู่ตัวดีๆไม่ได้อะ
อันนี้ ตัวใหญ่นะเนี่ยตัวใหญ่มากเลย
อืม อันนี้กุ้งส่งกุ้งทะเลเลยนะทุกคนส่งตรงมาจากภาคใต้
อืม อันนี้ก็คือ ข้าวโพด
ข้าวโพดที่ส่งตรงจากภาคใต้เหมือนกัน
ใต้ไหน ใต้ห้าง
ใต้ห้างห้างหนึ่ง
อ่าอันนี้ก็เพิ่มความหวานเวลาต้มแล้วก็มี
ใช่ค่ะ ปลาหมึก ปลาหมึกเป็นตัวตัวอย่างนี้เลย
นี่ใหญ่มาก
จะได้แบบหืม อย่างหนึ่งขาดไม่ได้ในอาหารซีฟู้ด ก็คือปูนะคะทุกคน ตัวอย่างนี้ ตัวเท่าฝ่ามือดูดิ แล้วก็แบบมีแค่กระดองนะ ไม่มีตัว นี่มีขาเราเราหั่นแล้วเราหั่นแล้ว
ตัวใหญ่มาก ใช่ อุ๊ยคือแบบ
ทุกคนมันน่ากินเราจะเริ่มกินกันเลยไหมคะคุณไอซ์
หอมพริกเผาอ่ะมีความแบบ พอดมไปแล้วอ่ะ มันจะมีความมันๆยังไงก็ไม่รู้อ่ะมีความแบบ
ใช่เพราะว่าอันนี้เราใส่ทั้งพริกเผาทั้งนมข้น
เออมันแบบได้กลิ่นแล้วได้กลิ่นว่ามันแบบหวานๆมันๆมีความพริกเผา
ตอนที่เราทำอ่ะชิมมันจะออกจะออกหวาน
อืม
เออแล้วก็เผ็ดนิดนิดนิดเดียว
อืม
แบบทุกคนกินได้แน่นอนถ้าทำสีดูเห่มือนจะเผ็ดนะแต่ความจริงคือไม่เผ็ดเลยเว้ยทุกคน
ใช มันเป็นสีพริกเผา
เออ
ใช่แต่พริกเผาอะหวาน
เนี่ย เราจะมาลองกินกันดีกว่า
ใช่
ว่าเป็นยังไง เรากินกุ้งก่อน
แต่เขาจะกินปูก่อน จะไม่กินทับลายกันนิ้ง
เฮ้ย
ไม่ชอบ ไม่อยากทับลายใคร
ไม่อยากทำลายกันเนาะ แต่คืออะไรชอบผู้ชายคนเดียวกันอุ๊ย
หมาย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 ถึงไอดอลเกาหลีเออหมายถึงไอดอล
ไอดอลใช่
เลิกลักแล้วเลิกลักแล้ว
ไม่รู้ว่ากูหรือมันนะเลิกลากก่อนอะเรากินตัวหรือกินหัวก่อนกินตัวก่อนดีกว่า หัวคือของดีเก็บไว้ที่หลัง
อันนี้เรากินปู
อืม
ได้ยินเสียงแกะปะเฮ้ยมันต้องมาตรงนี้ เราจะจิ้มกับน้ำซอส
เราก็ปั่นอย่างนี้เลยเว้ย อืม กุ้งคือร่อนมากแบบกัดแล้วออกมาเลยอ่ะกุ้งแบบเนื้อไม่ติดเนื้อไม่ติดเปลือกอ่ะกุ้งหวานมาก
หืม ทุกคน ปูอร่อย
อืม
คือเนื้อปูมันอะตรงเนี้ยที่เรากินอะมันยังไม่ค่อยมีน้ำซอสใช่ไหม
อือฮึ
กินกินแต่เนื้อแบบ ที่มันเป็นเนื้อเปล่าๆอะหวานหวานเลยแหละ พอจิ้มกับน้ำซอสก็คือก็หวาน
มันหวานคนละแบบนะ
เออใช่หวานหวานธรรมชาติ
หวานหอมๆอ่ะแบบ
หวานธรรมชาติแบบกู
อืม
แบบกู
หวานธรรมชาติ
อืมค่ะเป็นสาวหวานธรรมชาติ
นี่หวานโดยอะไรอินซูลิน <laughs> ไม่ใช่ คือมันมันหวานได้ขนาดเนี้ยเพราะว่าเนื้อปูเราแบบว่าไม่ได้ไม่ได้น็อกน้ำแข็งขนาดแบบนั้นอะคือเราเอาขึ้นมาจากทะเลปุ๊บเราก็ต้มเลยอะ เออมันทำให้ความหวานมันเก็บไว้อยู่แบบฉ่ำๆสดมากของอย่างเนี้ยก็คือสดสดมากสั่งได้นะคะ
ก็คือสดมาก ยังไงคะ ชายอินอีกแล้ว
ขายอีกแล้วคือบ้านป้าขายอาหารทะเลแบบส่งจากใต้มากรุงเทพอะไรเงี้ย
อ่า
อืมใช่ก็มีอาหาร
อืม
ได้ทุกอย่างเลยแต่ของบางอย่างก็ต้องตามฤดูกาลนะทุกคนดูดิปูตัวขนาดนี้
อืม เออก็ดี
ขนาดนี้ อย่างไอ้นี่ชอบกินอาหารทะเลไหม
ชอบมากแบบว่ากุ้งอ่ะก็คือสามารถกินได้หลายกิโลเลยนะคนเดียวอ่ะแบบ
อืม
ที่บ้านคือรู้เลยว่าชอบกุ้งมาก ตอนนี้อ่ะ
เขาชอบกินกุ้งกับปลาหมึกเว้ย
ทำไม
ปลาหมึกมันง่ายไม่ต้องแกะ
อื
<laughs> ส่วนกุ้งอ่ะมันอร่อยอ่ะมันมีกุ้งหลายแบบนะมันมีกุ้งทะเลกุ้งแม่น้ำ
ม
กุ้งเลี้ยงอะไรเงี้ยมันมีหลายกุ้งอ่ะเออมันมันจะไม่น่าเบื่อ
อืม อืม
แต่ถ้าปูอ่ะมันจะมีแค่ปู อันนี้กับปูดำใช่ไหมในไทยอ่ะ
อืม
อืมปูปูม้ากับปูดำอันนี้ที่เรามาคือปูม้านะทุกคนปูมันอร่อยแต่ว่าถ้าอร่อยก็คือต้องแกะเองสำหรับเราเราเป็นคนชอบแกะปู
อืม อืมแต่นี่รู้สึกว่าปูอ่ะอร่อยนะแต่กินยากก็เลยขี้เกียจกิน
อืม
อืม ต้องมีคนแกะให้สนใจไหมคะสนใจมาแกะให้เราอ่ะ
ลอง เราแต่เราแกะปูเก่งมากนะ
อืมก็ก็เรื่องของมึงอ่ะ
อ๋อไง
โอเค
โอเคปลาหมึกอ่ะเป็นอะไรที่เขารู้สึกว่าเขากินได้เยอะมากได้ ไม่เบื่อไม่รู้สึกว่ามันมันไม่อร่อยอ่ะไม่เคยไม่รู้สึกไม่เคยรู้สึกว่าปลาหมึกไม่อร่อย
อืม
อืม
คือเราแบบตั้งใจแต่งหน้ามา <laughs> สุดท้ายเลอะหมดแล้ว
เออ อืมไอเคยกินกุ้งถังไหม
หึ
เออเขาก็ไม่เคยรสชาติเป็นอย่างงี้ปะวะ
อย่างเงี้ยแหละเอ้ยเราว่าอร่อยมาก
อืม
วิ กางเกงกู
เดี๋ยวกุ้งถังอ่ะเป็นที่กินแล้วต้องเลอะอ่ะไปเดทแรกกับกุ้งถังไม่ได้นะ
อืม
เดทแรกกุ้งถังคือจบนะ
จริง อาจจะ อาจจะไปต่อได้แต่แบบก็คือรู้กันแล้วว่าเป็นยังไงเออเพราะว่ามันจะค่อนข้างกินแล้วเลอะเทอะ
อืม โหไม่ค่อนข้างอ่ะเลอะเลย
กูเลอะเทอะไงกูก็ยังสวยอยู่ดี
เราน่าจะมั่นใจด้วยตัวเองมั้ง
โอเค
เดี๋ยวเราแกะปูให้ดูแบบแกะกันเชียง
อ่ะกันเชียงที่แบบ ไว้กินกับข้าวคลุกกะปิอะไรอย่างงี้ปะ
นั่นมันกุนเชียงเนาะ
โอเค
นี่ทุกคนดูกันเชียงอันเบลเลอร์เลย แล้วก็จะจิ้มอย่างนี้ อยากรู้อยากรู้
เอา
อยากรู้ อยากรู้อยากเห็นอยากรู้อยากเห็น
เอาจริงว่าไม่รู้เลยว่ากันเชียงกุ้งมันคือตรงไหน
ปูค่ะ กุ้งไม่กันเชียงเนาะ
อ๋อก็กูไม่รู้จริงๆกันเชียงปูคือตรงไหนวะ
มันจะมีตัวที่ปิดใช่ไหม
อืม
แล้วเราก็จะดึงอันนั้นมาแล้วก็หักเป็นสองข้างก็คือสองข้าง
อ๋อที่ที่แบบแงะแล้วก็เปิดออกมาอาจจะมีไข่อะไรอย่างงี้ปะ
เอา เออ นี่ใช่ใช่สองข้างอย่างนี้ใช่ไหมตัวปูอ่ะ นั่นแหละกันเชียงก็คือส่วนนี้ส่วนที่ติดกับ นิ้วของนิ้วอันเนี้ย
อืม
อืมอันนี้เขาเรียกว่ากันเชียงช่วงนี้ ช่วงนี้เขาเรียกว่ากันเชียงแพงมากแบบราคาแพงที่สุดอะถ้าถ้าขายแบบเป็นเนื้อเพราะว่าหนึ่งตัวมีแค่สองชิ้นนะทุกคน
อืม อืม อ๋อนึกออกแล้ว
อืม เอา
เสียดาย
เอาอันนี้คือปลาหมึกอร่อยมากไม่ไหว
อยากชิมปกติอะถ้าเลี่ยงได้จะไม่กินปลาหมึกเลยนะ
ทำไมอ่ะให้กูกินไอ้คนดีใช่ไหม
อืมแบบว่าเนิ้งชอบไงก็เลยให้กินแบบเออ
นี่นี่ความปลอมปะ รู้สึกความปลอมปะทุกคน
อืม วิอันนี้คืออะไรอะ
ไข่
ไข่ปูเหรอ
อืม ไข่ปูปูปูที่เอามารู้สึกว่าเหมือนคัดตัวที่มันมีไข่อะไข่ข้างในทุกคน
หืม โอ้โหเน้นเน้น
ไม่ไข่ข้างนอก แต่ว่าถ้าเป็นปูไข่ข้างนอกอ่ะ อยากกินนะ
เค็ม
เค็มเหรอ น่าจะเป็นเพราะน้ำซอสหรือเปล่าวะ
อืม
หรือว่าเขาขี้ปู ไม่ไม่แต่แม่เขาออกให้แล้ว
ใจกูเสียไปหมดแล้วเนี่ยมันเค็มแบบเหมือนเรากินปูนึ่งอ่ะมันจะมีความแบบ
เค็มน้ำเหลว
เออไม่รู้อะมัน
เค็มฝีมือคนแก่ค่ะ
คือรู้ป่ะ
อืม
ครั้งนี้มึงดูกินอย่างจริงจังมาก คือแบบว่ากูรู้เลยว่าพวกมึงหิวอะ
ยังไม่ได้กินข้าวอ่ะ
ทุกคน ทุกคนเชื่อไหมว่ามันอร่อยอ่ะ
คือแบบสงสารคนหลังกล้องอ่ะเพราะคนหลังกล้องก็ยังไม่ได้กินข้าว เสียง
อืม
อืม
ถือพร้อมกันอ่ะสุดยอดมาก
คืออร่อยจริง อุ้ยมันอร่อยมากอะทำง่ายด้วย
ตอนแรกอะที่ชิมนะรู้สึกว่ากินแป๊บเดียวเลี่ยนแน่นอน
มันออกหวาน
อืมแต่ตอนเนี้ยไม่เลี่ยนเลยเว้ย
มันมีความเผ็ดมาตัดอะ
เผ็ดเบาๆเผ็ดนิด
อืมแล้วก็กินกับอาหารทะเลคือ ปัง
ๆอุ้ยกูดูดกูดูดนี่แล้วนะดูถุงมือเลยนะทำไมไอ้ไม่กินไม่กินกุ้งไม่กินหัวกุ้งเพราะว่า
อืม มีเหตุผลไหมอะมันเป็นแบบเนี้ยมันเคี้ยวได้เหรอ
ไม่หมายถึงว่าส่วนหัวกุ้ง ไม่ได้เปลือกกุ้ง
แบบนี้เหรอ
เออ
อ๋อไม่รู้อ่ะไม่กินกินแต่เนื้อ
อืม คือถ้าเราเป็นคนฉลาดนะเว้ยเวลาเราไปกิน
อ้าวด่าว่ากูโง่แล้วหนึ่ง
เพราะว่าเขาว่าหัวกุ้งเป็นส่วนที่อร่อยมากแต่ถ้ากินเยอะๆมันก็เมานะเคยเมาว่าหัวกุ้งอ่ะกินเยอะจัด
เชื่อไหมว่าเรากองอันนี้ไว้ทำไมทำไมไม่ทิ้งตรงนี้
<laughs> วางไว้ตรงนี้
ปิดกล้องกูจะแทะ แต่เนี้ยกล้องทำไม่ได้
โอ้ยใครเลี้ยงกบ
เมื่อกี้คือเสียงกบร้องแล้วทุกคนกบตัวใหญ่มาก
ฝนตก <laughs> ฝนตกกบเลยร้อง
อืมอบอบ ขำนั่น
อยากรู้อยากรู้เห็นกล้ามปูอย่างเงี้ยแล้วทำไมเวลาคนมีกล้ามต้องเรียกว่ากล้ามปูอะ
ก็น่าจะมันเหมือนกล้ามปูปะ
เหมือนตรงไหนอะ
เหมือนนะ ก็มันเหมือนกล้ามปู
คือนี่ไม่เก็ตอะ เหมือนเนาะ
เหมือนมันเป็นแบบ เป็นมัดเป็นมัดแล้วก็ยาวมากล้ามปูก็จะใหญ่ใหญ่เอ้ยใหญ่กลางเล็กแบบกูกับกล้ามเลย นี่มีกล้ามแล้วจะบอกให้เห็นไหม
กรรไกรอันนี้ก็คือ ผ่านการพัชเจอไรมาแล้ว อุ้ยถุงขาดนี่แล้วก็ทำอย่างนี้
คือตรงนั้นไปไปตัดกล้ามปู
เออไว้นั่นกล้ามปู
เราใช้ตัดใจจากเธอได้ไหม
อะไรก็ตัดไม่ได้ค่ะ
โอ้ย
ทุกคนคะรอคนมาดามอยู่นะ
อุ้ย ดามอะไรดามใจ ดามหลังปวดหลัง
หลังค่ะปวดหลังอยากแบ่งมืออ่ะทุกคน
เปลี่ยนดิ
ไอ้ไอ้คนอย่างไอ้เนี่ยนะไม่มีใครมาจีบ ล่าสุดกูไม่ได้ถุงมือนะ ฉันเป็นคนไทย คนไทยแต่ว่าอิสระ
อะไร อะไรทำอะไร ไม่รู้ไม่รู้ อะไรเนี่ยอะไร มองมาไม่รู้ เธอเป็นนางแมวยศวรรษ
อะไรวะ
เอาไม่เคยฟังเหรอที่ไอหินหินโป่งเหล็กไฟ
อืม
อะไรนะโป่งหินเหล็กไฟ
ที่บอกว่าที่กูดูอ่ะล่ะที่กูดูอ่ะ เขาถามว่า พี่มีวิธีการดูแลผมยังไง เขาบอกว่า ผมใช้เบียร์กับไข่
แล้วก็เอามากินต่อ
ทำไมมึงอย่าเพิ่งรีบเล่าดิโอ้โห
อ๋อกูแย่งไม่ยอมกูต้องเล่ากูต้องเป็นคนเล่า
เขาบอกว่า เบียร์ผมเอาไว้กินแต่ไข่อ่ะผมเอาไว้ซีมกับแก้ม
อืม
ล่าสุดคือเก็บเก็บตรงครีมใช่ไหม
นี่คือข้างบนมันไม่พอจะกินใช่ไหม
มันเปื้อนนะปิดรายการนะคะทุกคนสำหรับวันนี้นะคะ กุ้งถังของเรานะคะก็ได้ประสบความสำเร็จมาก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 
ปลอมอ่ะ
สดใสไง
อืม
อืม
โอเคจริงจังแล้ว
ทุกคนคะก็เหมือนเดิมค่ะว่ามันอร่อย
จริงจังและ U R T A N A I C E สองเจ็ด
แปะไอจี
อืมราคาก็นั่นแหละอย่างที่บอกไม่เกินเจ็ดร้อยกินได้สามสี่คนหารหารกันไป ก็วัตถุดิบมันมีไม่เยอะ
เออ
ใช่
ไม่กี่อย่างแค่สามอย่างสองสามอย่างก็พอแล้ว
ใช่ใช่เพราะว่าอื่นๆแบบมันก็จะมีพวกน้ำตาลอะไรแบบเนี้ยที่มีอยู่ตามบ้านอยู่แล้วอ่ะอืม
อืมเราหาได้ตามป่าทุกคน อะไรเครื่องปรุงไม่มีอะไรพิเศษ
อืมใช่ใช่
พิเศษสุดก็คือใส่ไข่
ใส่ใจด้วย
ใส่เราด้วยไหม
ไม่อร่อย
อย่าใจเย็นใจเย็นอย่าอย่าต่อยกูอย่าต่อยกูอย่าใส่กูไม่เป็นไรใจเย็น
ไม่อร่อย นั่นแหละโอเคค่ะ
อย่าลืมนะคะพวกเราฝากกดไลค์กดแชร์กดทุกอย่างยกเว้น dislike ด้วยนะคะทุกคนคะกดแค่หนึ่งครั้งสามครั้งหรือห้าครั้งก็ได้อย่ากดสองครั้งสี่ครั้งหกครั้งไม่เอา
ทุกคนคุยกับไอได้นะคุยกับนิ้งแล้วมันไม่รู้เรื่อง
ใครอยากอ่าน
เออช่วงนี้เขาพูดไม่รู้เรื่องอ่ะ
อืม
ใช่ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ช่วงนี้ทุกช่วง
ใช่เหรอ
ทุกช่วงเวลา